สำหรับใครนะคะที่เริ่มอ่านประกาศกรมบังคับคดีแล้วมีคำถามว่าเอ้ยทรัพย์ที่เขาเขียนว่าประเภทจำนองติดไปเนี่ยเขาคิดราคาเริ่มประมูลยังไงแล้วตกลงถ้าเราประมูลได้เราต้องจ่ายเงินเท่าไหร่หรือในกรณีที่มีการลดราคากรมบังคับคดีมีหลักเกณฑ์ยังไงนะคะในการพิจารณาราคาเริ่มประมูลที่ถูกลดนะคะวันนี้ถ้าใครสงสัยอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับทรัพย์จำนองติดไปคุณต้องไม่พลาดคลิปนี้นะคะเพราะว่าวันนี้ฝนจะมาสอนคุณอย่างละเอียดมากๆเลยค่ะที่พูดง่ายๆว่าเราประมูลไปพร้อมกับยอดหนี้ค่ะพูดง่ายๆคือเหมือนคุณตัดสินใจแล้วว่าคุณจะซื้อบ้านหลังนี้คอนโดหลังนี้หรือที่ดินผืนนี้ไปพร้อมกับหนี้ทั้งหมดนะคะฝนใช้คำว่าทั้งหมดทั้งหมดทุกสิ่งอย่างที่ติดมากับทรัพย์หรืออสังหาริมทรัพย์ชิ้นนั้นคุณยินดีที่จะซื้อมันมาพร้อมกันที่ฝนใช้คำว่าทั้งหมดเพราะอะไรเพราะว่าบางครั้งเนี่ยทรัพย์ที่เขาเอาไปจำนองค่ะ1มันมีเงินต้นของยอดหนี้ที่เขาค้างนี้บ้านหลังนี้ยังติดจำนองค้างอยู่กับธนาคารอีก1ล้านแปลว่าเราซื้อบ้านหลังนี้จากกรมบังคับคดีมาบวกกับหนี้1ล้านที่ติดมากับบ้านหลังนั้นด้วยและที่ฝนใช้คำว่าทั้งหมดนั่นหมายความว่ารวมถึงค่าถ้าสมมุติว่ามีดอกเบี้ยหรือค่าผิดชำระอะไรต่างๆเราผู้ซื้อสิทธิ์ของทรัพย์นี้มาแทนจะเป็นผู้รับผิดชอบค่ะพูดง่ายๆคือซื้อทรัพย์มาพร้อมกับหนี้ที่ทรัพย์นี้ก่อนั่นแหละค่ะเพื่อความเข้าใจนะคะทุกคนมาดูพร้อมกันนะคะสมมุติทรัพย์หนึ่งนะคะบ้านหลังนี้เจ้าพนักงานประเมินแล้วว่าบ้านหลังนี้มีคุณค่ามีราคามีมูลค่าอยู่ที่2ล้านนะคะแต่บ้านหลังนี้เป็นหนี้นะคะติดหนี้ธนาคารอยู่ 1,505,000 เพื่อให้เห็นภาพนะคะ1ล้านนะคะ5แสนนะคะ5,000 บาทนะคะทุกคนดูเลขนี้ไว้นะคะ เจ้าพนักงานประเมินแล้วว่ามีมูลค่าอยู่ที่2ล้านติดหนี้อยู่ 1,505,000 นะคะคำถามคือเวลาที่จะเริ่มประมูลเขาจะคิดราคายังไงทุกคนจำนะคะตรงนี้ถ้าจำไม่ได้หรือฟังตรงนี้ไม่ทันฝนแนะนำให้คุณแชร์เก็บไว้ที่หน้าเฟซตัวเองนะคะหรือ นะคะโอเคมาติดตามแล้วก็จำชื่อคลิปไว้นะคะคือ1คุณต้องดูเลยนะคะดูว่าฝนบอกเลยว่าสูตรมันง่ายมากคือราคาประเมินลบกับยอดหนี้สูตรมีแค่นี้เลยนะคะราคา ประเมินนะคะทุกคนลบยอดหนี้ ราคาประเมินลบยอดหนี้หมายความว่าอะไรก็หมายความตามนี้เลยทุกครั้งนะคะเวลากรมบังคับคดีจะตั้งราคาจะยึดสูตรตามนี้เท่านั้นนะคะนั่นก็คือราคาประเมินที่เจ้าพนักงานให้คุณค่ากับบ้านหลังนั้นลบกับยอดหนี้นะคะที่ค้างอยู่นะคะอย่างในเคสนี้นั่นหมายความว่า2ล้านตั้งลบด้วย1ล้านนะคะ505,000ค่ะทุกคน แต่นะคะแต่อีกนิดนึงนะคะโดยสไตล์กรมบังคับคดีค่ะเวลาที่จะประมูลทรัพย์นะคะเขาจะประมูลเป็นเลขกลมๆค่ะและอย่างในเคสนี้ถือว่ายังไม่กลมนะคะเขาจะกลมเป็นหลักหมื่นในเคสนี้คุณจะเห็นนิดนึงนะว่าตรงนี้มันเป็น 5,000 ใช่ไหมต่อให้มันเป็น 500 เขาก็ปัดนะคะกรมบังคับคดีจะปัดขึ้นค่ะปัดขึ้นหมายความว่าอะไรเมื่อกี้ 495,000 430,500 สมมุตินะคะถ้าคุณหักลบละได้แล้วได้เลข 430,500 เวลากรมบังคับคดีเขาจะตั้งราคาเริ่มประมูลนะคะเขาจะเป็น 440,000 นะคะอ่ะอย่างนี้พอเห็นภาพไหมก็คือพูดง่ายๆนะคะเศษนะคะเศษจะถูกปัดขึ้นมาทันทีนะคะโอเคปะอ่ะแต่ว่าเรากลับมาดูเคสนี้ของเราต่อเคสนี้ของเราต่อคือเท่าไหร่นะเมื่อกี้นี้นะคะเมื่อกี้เราหักลบกันได้แล้วเป็น 495,000 นะคะเมื่อปัดขึ้นนะคะก็เป็น 500,000 บาทสรุปค่ะสรุปนะคะ สรุปนะทุกคนตามทันนะบ้านหลังนี้นะคะกรมบังคับคดีให้มูลค่า2 ล้านบาทนะคะอ่ะ2 ล้านบาทนะคะแต่มันติดหนี้อยู่1,500,000นะคะ 5,000 นะคะอ่ะ เมื่อเราหักลบเอา2 ล้านตั้งลบยอดหนี้นะคะจะเท่ากับ 495,000 บาทนะคะเวลากรมบังคับคดีตั้งฝนบอกแล้วว่าถ้าเศษหลักพันจะปัดขึ้นไปทันทีเพื่อให้เป็นเต็มหมื่นนะคะในเคสนี้ก็คือ 500,000 บาท คำตอบก็คือถ้าคุณจะประมูลกรมบังคับคดีค่ะทรัพย์นี้จะเริ่มประมูลที่ 500,000 บาททุกคน get ไหมคะถ้า get นะคะพิมพ์สติกเกอร์อะไรมาก็ได้นะคะถึงแม้ว่าเป็นวิดีโอก็พิมพ์ไว้ค่ะฝนจะได้เข้าใจว่าอ๋อถึงตรงนี้ทุกคนยังเข้าใจนะคะอ่ะมาต่อนะคะ step ถัดไปนะคะคำถามที่ทุกคนจะถามว่าอ้าวแล้วมันมีบางเคสล่ะที่สมมุติว่าทรัพย์เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยโจทย์เดิมเลยกรมบังคับคดีเนี่ยให้มูลค่ามันที่2 ล้านนะคะอ่ะกรมบังคับคดีให้มูลค่าที่2 ล้านแต่บังเอิญเขาเอาไปกู้ได้มากกว่าที่มูลค่าที่กรมบังคับคดีให้2,500,000นะคะทุกคนเห็นอะไรตรงนี้ไหม2,500,000นะคะ ทุกคนเห็นปะสูตรเหมือนเดิมค่ะถามว่ากรมบังคับคดีจะเริ่มประมูลยังไงคะฝนบอกแล้วว่าเขาจะเอาราคาที่เจ้าพนักงานประเมินให้คุณค่ากับบ้านหลังนั้นตั้งลบด้วยยอดหนี้นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะคุณเอา2 ล้านตั้งลบด้วย2.5 ล้านนะคะเมื่อลบกันแล้วเกิดอะไรขึ้นคะเดี๋ยวฝนเขียนให้ดูอีกทีหนึ่งนะเพื่อให้เห็นภาพชัดๆลบด้วย2.5 ล้านนะคะ เมื่อลบกันเกิดอะไรขึ้นติดลบถูกไหมคะติดลบกี่แสนจ๊ะทุกคนติดลบ500,000นะคะทุกคนตรงนี้ตามทันไหมคะตามทันส่งสติกเกอร์มาเหมือนเดิมนะคะ ติดลบ 500,000 ติดลบอยู่ 500,000 เวลากรมบังคับคดีตั้งเขาก็จะไม่ตั้งติดลบหรอกเนาะคงไม่บอกว่าเริ่มประมูลที่ลบ 500,000 บวกกันไปเรื่อยๆคงไม่ใช่นะคะกรมบังคับคดีค่ะเขาก็จะมีราคาค่าธรรมเนียมสำหรับการประมูลค่ะใช้เป็นราคาเริ่มแรกนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าในเคสที่เราเอาราคาที่เจ้าพนักงานตั้งให้คุณค่าแล้วเนี่ยมาหักลบกับยอดหนี้แล้วพบว่าติดลบนะคะเมื่อไหร่ที่ลบกันแล้วพบว่าติดลบนะคะ กรมบังคับคดีจะตั้งราคาแรกสำหรับการประมูลอยู่ที่ 30,000 นะคะถึง 50,000 บาทนะคะทุกคนจะสงสัยมากเลยว่าแล้ว 30,000 กับ 50,000 คืออะไรจ๊ะก็ต้องพูดกันตรงๆค่ะว่าเวลาที่เราทำอะไรก็แล้วแต่มันจะมีค่าดำเนินการนะคะ 30,000 หรือ 50,000 ก็คือค่าดำเนินการที่กรมบังคับคดีเขาจัดการในเรื่องทำการยึดทรัพย์ให้กับเจ้าหนี้นั่นแหละค่ะมันคือค่าธรรมเนียมอยู่แล้วนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าเมื่อไหร่ที่หักลบกันแล้วมันติดลบเนี่ยเขาก็จะคิดแค่เริ่มประมูลจากราคาค่าธรรมเนียมคือง่ายๆว่าอย่างน้อยคุณประมูลมา คุณก็ได้จ่ายค่าธรรมเนียมให้กรมบังคับคดีก่อนนะคะที่เหลือคุณก็ค่อยไปปิดกับธนาคารเองนะคะ อันนี้คำถามถัดไปนะคะเมื่อกี้นี้ฝนให้อีกนิดนึงว่าถ้าในกรณีที่ในนัดแรกเนี่ยมีเอามาประมูลแล้วเนี่ยแล้วไม่มีคนสู้ราคานะคะในปกติอะค่ะกรมบังคับคดีถ้าเมื่อไหร่ที่เอาออกมาขายแล้วไม่มีคนซื้อเขาจะลดราคาลงไปเรื่อยๆนะคะทีละ 10% ลดสูงสุด 30% ในเคสที่เป็นทรัพย์จำนองติดไปมีวิธีการลดราคายังไงนะคะมันลดราคายังไงคะทุกคนมาดูนี่พร้อมกันนะเมื่อกี้เหมือนเดิมนะคะฝนแจ้งไปแล้วว่าถ้าในกรณีที่เป็นลบกันแล้วติดลบก็จะเริ่มที่ 30,000 กับ 50,000 เนี่ยแหละค่ะกรมบังคับคดีเขาไม่ลดค่าธรรมเนียมในการดำเนินเรื่องให้ตัวเองนะจ๊ะก็เท่านี้จ้ะแต่ถ้าเป็นกรณีที่หักลบกันแล้วไม่ติดลบนะคะ คุณกลับมาดูในโจทย์ข้อเดิมนะโจทย์ข้อแรกนะคะที่เมื่อกี้บอกว่าทรัพย์2ล้านบาทถูกไหมติดหนี้อยู่ 1,505,000 นะคะลบกันครั้งแรกเราได้เท่าไหร่จ้าทุกคนลบกันแล้วได้ 495,000 แต่ฝนบอกว่ากรมบังคับคดีเขาปัดขึ้นค่ะเศษ1บาทก็ปัดขึ้นค่ะปัดให้เต็มหมื่นอย่างเคสนี้นะคะก็จะถูกปัดขึ้นเป็น 500,000 นะตรงนี้ทุกคนยังทันไหมทันบอกทันนะคะ เป็น 500,000 นะโอเคเมื่อเขาเป็น 500,000 อันนี้คือราคาในนัดแรกนะคะทุกคนจำเลข 500,000 นี้ไว้นะเดี๋ยวฝนจะมาเขียนในตรงนี้ก่อนนะคะ500,000 นัดที่1นะคะ 500,000 บาท 500,000 บาทกรมบังคับคดีเอาออกมาขายแล้วค่ะเริ่มประมูลในราคา 500,000 แต่คุณอย่าลืมนะว่าคุณไม่ได้จ่ายแค่นี้จบเนาะคุณต้องไปเตรียมตามเคลียร์หนี้ต่างๆที่เมื่อกี้ฝนบอกไปตอนช่วงต้นคลิปแล้วนะคะ มาดูกันก่อน 500,000 500,000 มาขายแล้วไม่มีคนซื้อเลยค่ะไม่มีคนซื้อนัดถัดไปนะคะนัดถัดไปกรมบังคับคดีจะลดราคาค่ะเวลาที่ลดราคาค่ะเขาจะ ลดราคาไม่ได้จาก 500,000 นี้นะจ๊ะทุกคนทุกครั้งเกณฑ์ของกรมบังคับคดีเหมือนกันหมดทุกประเภททรัพย์เวลาลดราคาจะลดจากราคาประเมินเจ้าพนักงานนะคะเมื่อกี้ในโจทย์แรกฝนบอกแล้วว่าบ้านหลังนี้ราคาเท่าไหร่คะ ราคา2ล้านนะจ๊ะทุกคนราคาเจ้าพนักงานให้คุณค่ากับบ้านหลังนี้ที่2ล้านดังนั้นเมื่อ2ล้านขายไม่ได้ลด 10% ของ2ล้านคือเท่าไหร่คะ เราทุกคนมาคิดกันเนาะใช่ไหมฝนบอกแล้วนะมันจะลดทีละ 10% ลด 10% มันไม่ใช่ 10% จาก 500,000 นะจ๊ะมันคือ 10% ของ2ล้านนะทุกคนตรงนี้ get ไหม get พิมพ์ get มานะคะเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ช่วยแชร์คลิปนี้ไว้ด้วยนะคะฝนคิดว่ามันเป็นความรู้ที่ดีค่ะ2ล้านนะคะ 500,000 ไม่ได้เนาะลบ 10% นะ 180,000 นะคะไม่ใช่ 180,000 สีฝนตลกละ1,800,000 <laughs> เป็นคนที่ชอบต่อราคา ชั่วผิดหน่วยค่ะ งานตั้งนะคะ ลบกับยอดหนี้ค่ะเมื่อกี้บอกว่าเขาติดหนี้ไว้เท่าไหร่นะกลับไปดูโจทย์เขาติดหนี้อยู่ 1,505,000 ใช่ไหมคะก็จะตั้งนะคะ 1,800,000 ลบ 1,505,000 นะคะมาถึงตรงนี้ทุกคนทันไหมไม่ทันอย่าลืมนะแชร์ไว้กลับมาดูย้อนหลังได้นะคะ ลบกันได้เท่าไหร่มาลบกันหน่อยลบกันหน่อยนะคะ1,800,000นะคะ ลบกับ 1,505,000 นะคะ ได้ 295,000 นะคะ 295,000 เหมือนเดิมนี่แหละค่ะคือราคาที่รอบที่2ที่กรมบังคับคดีจะประมูลทุกคนก็จะแบบว่าเฮ้ย295,000 เมื่อกี้ฝนบอกแล้วเนาะถ้าเป็นหลักพันทำไงคะปัดขึ้นเพราะฉะนั้นเคสนี้ก็จะเป็น 300,000 นะคะอันนี้ค่ะคือวิธีคิดของกรมบังคับคดีใน step ถัดไปถ้าสมมุติว่ารอบนี้ขายไม่ได้อีกมันจะลดลงอีก 20% ถูกไหมถ้าใครยังงงเรื่องการลดราคานะคะกลับไปดูคลิปเก่าๆนะคะฝนมีไว้อยู่แล้วเนาะฝนทำ playlist ให้คุณหาง่ายๆแล้วคุณลองกลับไปดูในเรื่องนั้นก่อนนะคะแต่จริงๆหลักการลดราคาคือเหมือนกันทั้งหมดคือลดจากราคาที่เจ้าพนักงานให้คุณค่าว่าบ้านหลังนี้มันควรจะถูกขายไปในราคาเท่าไหร่และก็ลดลงไปเรื่อยๆนะคะลดสูงสุด 30% เท่านั้นนะคะถ้าเคยลดถึงเท่านี้แล้วก็จะไม่ลดกว่านี้แล้วก็จะยิงยาวที่ 30% ยาวๆนะคะ อย่างในเคสเนี้ยรอบ2เขาก็จะเริ่มประมูลที่ 300,000 นะคะ หวังว่าตรงนี้ทุกคนจะพอเข้าใจเนาะแต่ก็อย่างที่บอกค่ะว่าเวลาที่คุณประมูลกรมบังคับคดีเนี่ยสิ่งที่สำคัญมากเลยนะ คือคุณจะต้องทำการบ้านมาให้ดี โดยเฉพาะทรัพย์ที่เป็นทรัพย์จำนองติดไปนะคะว่าเวลาที่คุณประมูลมาแล้วเนี่ยสิ่งที่คุณจะต้องรับผิดชอบต่อก็คือหนี้ที่ติดมากับทรัพย์นั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนี้ดีหรือหนี้เลวนะคะคำว่าหนี้เลวก็คือเขาอาจจะผิดชำระมาแบบเป็นหลายปีนะคะแล้วมีดอกเบี้ยบานเบิกเนาะดังนั้นเนี่ยหน้าที่ของเราค่ะคือเราจะต้องทำการบ้านมาให้ดีก่อนว่าโอเคทรัพย์นี้เนี่ยต้นทุนในการที่เราจะลงทุนเนี่ยคุณต้องเผื่อค่าผิดชำระหนี้เผื่อยอดหนี้ด้วยนะคะแล้วก็เผื่อค่าปรับปรุงซ่อมแซมค่าโอนดูซิว่าตกลงแล้วเนี่ยการประมูลทรัพย์เนี้ยมันคุ้มไหมอย่างเคสเนี้ยคุณไม่ใช่คิดว่าโอ้โหปกติมัน2 ล้านจ่ายแค่500,000เองแล้วจบมันไม่จบไงคะเพราะจริงๆก็ต้องไปตามจ่ายยอดหนี้ที่บ้านหลังนี้ยังค้างอยู่ด้วยนะคะคุณถึงจะสุดท้ายเนี่ยคุณจะได้มาเป็นเจ้าของของมันเนาะโอเคค่ะถ้าใครชอบความรู้ในการลงทุน แบบนี้นะความรู้กรมบังคับคดีนะคะคุณกดติดตามได้นะคะทั้งในเพจนะคะแล้วก็ใน YouTube หรือถ้าใครบอกแล้วอุ๊ยเมื่อกี้ฝนแอบเอา e-book มาให้ดูนะคะคือ e-book เนี่ยละเอียดมากเลยนะทุกคนนะฝนใส่เนื้อหาไว้แบบเป็นขั้นเป็นตอนคือจำนวนหน้าอาจจะไม่เยอะแต่ฝนรับรองค่ะว่าเนื้อหาแน่นเอียดคุณเอาสามารถเอาไปทำได้เลยอะค่ะเอาไปทำได้เลยนะแล้วถ้าคุณสังเกตดูดีๆเมื่อกี้เดี๋ยวแอบเปิดให้ดูนิดนึงนะคะฝนจะมีตัวอย่างนี่เคสตัวอย่างนะคะแล้วก็มี QR code นะคะเพราะใน QR code เนี่ยจะมี mini course Online นะคะที่จะคอย อธิบายให้คุณเข้าใจให้กับมันเนี่ยได้อย่างละเอียดยิ่งขึ้นนะคะและรวมถึงคุณจะได้ไลน์กลุ่มปิดที่มีทั้งตัวครูฝนเองนะคะและอาจารย์ตั้มคอยให้คำปรึกษาคุณในตลอดเส้นทางที่คุณยังคิดศึกษาเรื่องกรมบังคับคดีและไม่พอนะฝนจะอัปเดตความรู้นะคะหรือเวลาไปเจอเคสต่างๆทั้งเคสของลูกศิษย์นะคะหรือเคสของตัวเองในบริษัทเนี่ยก็จะเอามาแชร์ให้ทุกคนที่เป็นลูกศิษย์ในกลุ่ม e-book ได้เรียนรู้อัปเดตตลอดเวลาก็บอกเลยค่ะว่าคุ้มมากมันเป็นการลงทุนแค่หลักร้อยหลักพันเนี่ยแต่ว่าคุณเนี่ยได้องค์ความรู้ที่จะสามารถไปสร้าง เงินให้กับตัวเองนะถ้าคุณเอาไปลงทุนคุณก็สามารถสร้างผลตอบแทนจากการลงทุนได้เป็นหลักแสนหลักล้านหรือต่อให้คุณบอกว่าขั้นต่ำคุณเอาไปแค่รับจ้างประมูลหรือไปรับเป็นนายหน้าเนี่ยแค่นี้คุณก็ได้เคสละ 20,000 30,000 แล้วนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าใครคิดว่าอยากจะเริ่มต้นศึกษาในเรื่องนี้นะคะ อีบุ๊กอันนี้เป็นโอกาสที่ดีมากเลยค่ะสำหรับคนที่เริ่มต้นหรือถ้าใครอยากเป็นนักลงทุนแล้วอยากจะลงทุนแล้วรู้สึกแล้วว่าแบบเห็นแล้วแหละค่ะว่าเงินมันมายังไงนะคะแล้วก็อยากจะได้ฝนเนี่ยมาเป็นครูพิเศษที่จะคอยสอนคุณอย่างส่วนตัวคอยพาคุณไปประมูลคอยดูแลคุณในตลอดเส้นทางในการลงทุนครั้งแรกเพื่อมันเหมือนยิ่งกว่าซื้อประกันอีกนะเพราะว่าคุณไม่ได้แค่ซื้อประกันความเสี่ยงแต่จะมีคนสอนคุณว่าธุรกิจแบบนี้ทำยังไงถึงจะได้กำไรนะคะแล้วเมื่อคุณทำได้อะถามหน่อยว่าคุณทำเป็นครั้งหนึ่งต่อไปคุณจะทำเป็นยิ่งกว่านั้นเรื่อยๆไหมมันก็แน่นอนอยู่แล้วนะคะซึ่งที่ผ่านมาที่ฝนสอนเนี่ย ทุกคนที่เรียนกับฝนนะมันเหมือนคุณได้เรียนฟรีอยู่แล้ว เพราะว่าเมื่อคุณไปลงทุนอ่ะคุณได้กำไรจากผลตอบแทนอ่ะคืนเกินค่าเรียนไปมหาศาลนะคะ นี่พูดถึงแค่ครั้งแรกนะ ไม่ใช่พูดถึงว่าคุณเอาไปทำซ้ำอีกกี่ครั้งก็ไม่รู้นะ อย่างลูกศิษย์คนล่าสุดของฝนนี้น่าจะได้ประมาณ 10 เท่าแล้วนะคะโอเค ถ้าใครนะคะตัดสินใจแล้วนะคะว่าอยากจะเรียนรู้เรื่องการลงทุนไม่ว่าจะเป็น e-book หรือว่าอยากจะมาเจอตัวหรืออยากจะเรียนคอร์สออนไลน์เพิ่มเนี่ยติดต่อได้ใน LINE แอดนะคะอ่ะเดี๋ยวฝนเขียนให้หน่อยละกันเนาะอ่ะ ติดต่อได้ในนี้เลยนะคะ LINE แอดนะคะ at sign นะคะ ต้องมีตัว at ด้วยนะคะ TUM นะคะ แล้วก็ FON นะคะ แค่นี้เลยค่ะ LINE at @TUMFON ค่ะ คุณทักมาได้เลยค่ะว่าอยากสนใจคอร์สหรืออะไรนะคะ บอกได้เลยค่ะว่ามาจากคลิปนี้ขอราคาพิเศษเดี๋ยวจัดให้ค่ะ